ลุกค่ะ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆผู้รักหมากรุกไทยทุกท่าน วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับ พอดีผมไปเจอหนังสือเก่าเล่มหนึ่งชื่อว่าตำราหมากรุกฉบับหอสมุดวชิรญาณ ฉบับนี้นะครับ ซึ่งตำราฉบับนี้นะน่าจะเป็นหนังสือตำราเล่มแรกเลยนะครับที่ วงการหมากรุกไทยเลยทีเดียวเขียนโดยพระยาไพบูลย์สมบัติหรือท่านเดชบุญนาคเมื่อปี 2465 เลยนะครับ ซึ่ง ปีนั้นน่ะผมยังไม่เกิดเลยนะและเชื่อว่าทุกท่านก็ยังไม่คลอดกันแน่นอนในการพิมพ์ตำรายุคนั้นเป็นการทำอย่างยากลำบากมากเพราะเครื่องไม้เครื่องมือไม่ทันสมัยเหมือนยุคนี้นะครับ จะต้องใช้ทีมงานที่มีกำลังทรัพย์และเครื่องมือใน การพิมพ์อย่างมากเลยทีเดียวและคลิปนี้เป็นปฐมบท คลิปแรกกับผม ก็ถือโอกาส นี้นะครับไหว้ครูบาอาจารย์ทางด้านหมากรุกไทยซะเลย ขอกราบไหว้ครูผู้ร่วมกันทำตำราชุดนี้ คือเจ้าพระยาอภัยราชามหายุติธรรมธรผู้เป็นกองบรรณาธิการพระยาไพบูลย์สมบัติผู้แต่งตำรานะครับ หรือชื่อว่าขุนประสาทสุภกิจหรือมหาแถมผู้เป็นเซียนหมากรุกในยุคโน้น พร้อมกับเป็นผู้ถอดกุญแจกลไว้ในตำรานะครับ และ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพผู้เป็นสภานายกหอสมุดวชิรญาณรวมทั้งครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาหมากรุกไทยทั้งอดีตและปัจจุบันทุกท่านเลยนะครับ เอาละไล่ยาวมานานนะครับ นี่ก็จะเป็นการนำเสนอกลหมากรุกตามแบบฉบับหอสมุดวชิรญาณผนวกกับตำราหมากรุกไทยโดยบอพยัคฆ์เล่มนี้นะครับบอพยัคฆ์ นี่ครับผม อันนี้ก็ พิมพ์เมื่อปี 2505 เลยทีเดียวนะ501 เลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นตำราเก่าแก่อีกเล่มหนึ่ง แล้วก็ ตำราโกลหมากรุกไทยของ ท่าน อาจารย์นายแพทย์ประกอบบุญไทยนะครับเล่มนี้นะครับผมก็จะเป็นตำราประกอบแถมด้วย ตำราหมากรุกไทย และหมากรุกกลนะครับของท่าน อาจารย์วินัยนะครับผมอาจารย์วินัยที่ก็เขียนไว้ดีมากเลยนะครับซึ่งจะเอามาประกอบกันเพื่อที่จะ ทำเป็นหมากรุกกลโดยยึดตามหลักหมากรุกกลโดยฉบับของ หอสมุดวชิรญาณนะครับผมซึ่งเป้าหมายก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ของดี เช่นหมากรุกไทยเนี่ยให้ลูกหลานของเรานะครับได้ศึกษาในภายหลังให้อยู่คู่คนไทยตลอดไปนะครับ โดยกลหลักจะยึดตามกลหมากรุกฉบับหอสมุดวชิรญาณอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว เป็นหลักเลยนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกลแรก กันเลย มาดูว่าจะดูเด็ดเผ็ดสระตีขนาดไหนไปชมกันเลยครับ กลที่หนึ่งนะครับชื่อว่าเรือแล่นกลางทะเล เรามาดูว่า เป็นยังไงนะครับ เรือแล่นกลางทะเลหน้าตาเป็นอย่างนี้หนึ่งทีหนีสองทีไล่นะครับโดยที่หมากดำมันจะเป็นฝ่ายหนีก่อนนะครับผมเรามาดูกัน ตัว ยืนกันเป็นแบบนี้นะครับผม เรามาดูกันว่า แค่สองทีเท่านั้นที่ ขาวมีโอกาสไล่นะครับผมแล้วก็จน เรามาดูว่าเอ๊ะและแบบนี้พี่ๆน้องๆลองคิดกันตามนะครับว่าเอ๊ะเป็นยังไงโดยเฉพาะมือใหม่นะครับเน้นที่มือใหม่ว่าถ้าเราเจอแบบเนี้ย สองที จนทำยังไงนี่หมากกลช่วยได้นะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับผม เรือเป็นไงครับถ้าพี่น้องคงคิดออกนะเรือก็ต้อง เดินมาที่ขอ3เพื่อที่จะมาล็อกครองไว้นะครับผมเพื่อที่จะ ไม่ให้ขุนดำเดินลงมาถ้าขุนดำสามารถเดินลงมาเนี่ยหนีไปได้ไกลเลยใช่ไหมครับผมเดิน ไปได้ไกลเลยถ้าเรือมาล็อกอย่างนี้แล้วก็เดินไม่ได้ขุนก็ต้องเป็นไงครับ มีทางเดียวจะต้องเดินขึ้นไปที่ จอ5นะครับผมเพราะว่า ตาอื่นถูก ม้าขาวล็อกหมดเลยนะครับผม ขาวมีโอกาสเดินได้อีกหนึ่งทีก็คือเป็นไงครับ ก็มานี่ รุก จนเห็นไหมครับผม นี่ไม่ยากเลยนะครับผมกลแรกผ่านไปแล้ว ง่ายๆนะครับผม ถ้าพี่น้องดูไม่ทันก็ไปรีดูได้นะครับ
It sound right, boy.
อีกทีนะครับ เรือแล่นมาที่ขอ3ขุนขึ้นไปจอ5ลุก ต้น เรามาดูกันเลยนะครับกล นี้นะครับชื่อว่ากลลวงกลที่2นะครับ กลที่2กลลวง กลลวง เขาบอกว่า1ทีหนี2ทีไล่นะครับ กลที่2กลลวงเรามาดูว่าเอ๊ะมันกลลวงยังไงนะครับผม พี่น้องลองดูสิครับ พี่ๆเพื่อนๆฝ่ายขาวเป็นฝ่ายไล่ฝ่ายขาวมีฝ่ายไล่มีนะครับ ขุนม้า2ตัวแล้วก็เรือ1ลำ ฝ่ายหนีนะครับก็มีดำขุนดำตัวเดียวนะครับผม ถ้าเดินในลักษณะแบบนี้ เรามาดูกันว่าเอ๊ะ1ทีหนีเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็2ทีไล่2ทีไล่ทำยังไงเนี่ยโอ้โห ยากมากเลยนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ เพราะว่าเรา โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยบางทีมันคิดไม่ออกก็ยิ่งมีม้าหลายตัวทำให้ตาลายนะครับผม เอ๊ะเราจะทำยังไงดี อันดับแรกเลยเราก็มาดูพิเคราะห์ก่อนว่าเอ๊ะฝ่ายหนีเนี่ยเขาหนีไปไหนได้บ้างนะครับเขาก็สามารถหนีมานี่ได้ใช่ไหมครับผมมานี่มานี่ แล้วก็ออกยาวเลยคราวนี้ออกไปไกลเลยนะครับผม ส่วนฝ่ายดำฝ่ายขาวฝ่ายไล่จะล็อกยังไงให้อยู่หมัด ภายใน2ทีซะด้วยนะครับ พี่น้องลองคิด พิจารณาดูครับผม เห็นกันยังครับผม กลนี้ดูเผินๆเหมือนจะยากนะครับแต่มันก็ไม่ยากนะครับถ้าเราพินิจพิจารณาดูนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขาวเดินก่อน เดินเรือมาที่ก7นะครับ ขุนขาวทำไมครับขุนดำก็ หนีมาแค่ตาเดียวในโลกนะครับผมเพราะว่า เป็นไงครับตานี้โดนล็อก ตานี้ก็โดนล็อกนะครับผม เข้าไปข้างหลังก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดินมาข้างหน้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเรือก็มารุก จนนะครับนี่ฮะ2ทีไล่นะครับ1ทีหนีเห็นไหมคุณดำหนีได้ทีเดียวนะครับ นี่คือหมากกลกลลวงนะครับกลที่2นะครับของ หนังสือ หมากกลฉบับหอสมุดวชิรญาณนะครับผม ดูกันอีกทีนะครับ ลุก จน ลุก จนเรียบร้อย โรงเรียนหมากกลไปนะครับผมนี่คือหมากกลถ้าหากเรา ได้ศึกษามาเยอะๆเนี่ยครับผมเราก็ จะเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวบางทีถ้าเราเจอ ในกระดานจริงๆช่วงท้ายๆเนี่ยเวลาบางทีเวลามันก็บีบจำกัดนะครับ เหลือเวลาไม่กี่นาทีกี่วินาทีเนี่ยบางทีเราก็ต้อง ใช้หมากกลเข้าไปช่วยถ้าเกิดเรา เรียนและศึกษาไว้ก่อนนะครับผมเราก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับผมแล้วก็ Mr. Smile ก็จะ นำหมากกลนะครับผม มาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันประจำนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ลูกค้า